ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่านได้กล่าวถึงพึงระวัง ระวังคืออะไรรักอย่ารักรุนแรงไปสำรวจตัวเองซะด้วยนะ รุนแรงไปหรือเปล่า แรงอย่าแรงน้ำใจ ไกลอย่าไกลจากคำสอนคำที่พ่อแม่สอนไกลอย่าไกลจากคำที่พ่อแม่สอน ต้องพึงเราสังวรระวังว่าพ่อแม่สอนอะไร แม้ตัวไกลไปต้องนึกถึงคำสอนของพ่อแม่ให้เหมือนคัมภีร์ของศาสนา แล้วคำสอนของพ่อแม่นั้นก็มีแนวทางเป็นโครงธรรมตามคัมภีร์ของศาสนาทุกศาสนานั่นแหละ แต่อาจจะสอนด้วยภาษาคนอื่น ยิ่งไกลจากพ่อจากแม่ ต้องยิ่งระลึกถึงคำสอนว่าท่านสั่งว่าอย่างไรท่านสอนว่าอย่างไรอย่านะลูกนะ อย่าและควรหรืออย่าและต้อง อะไรที่พ่อแม่สอนว่าอย่าทำท่าน ทำแล้วนะ ฉิบหายตายโหงทุกคน ถ้าอะไรที่บอกควรและต้องทำแล้วดีทุกคนเพราะนี่คือคำสอนของพระพรหม พระพรหมท่านสั่งสอน ในศาสนาพราหมณ์พระพรหมมีหน้าที่ พระอิศวรมีหน้าที่เสกสร้างพระพรหมสั่งสอน พระนารายณ์บั่นทอนความชั่ว นี่คือหน้าที่ของเทวดา พ่อแม่ท่านก็เสกสร้างชีวิตเราเสกสร้างบ้านให้เราอาหารการกินลูกอยากแล้วก็เสกสร้างเสกสร้างสร้าง พอเป็นพระอิศวรแล้วท่านก็เป็นพระพรหมสั่งสอน คุยกันไปนะ สั่งสอนกันไปอย่านะลูกนั่นต้องนั่นนั่นอย่านั่นต้องนั่นควร จำไว้เยอะๆแต่ถ้าเราไม่เชื่อท่านเรียกว่าเป็นภัยในอนาคต เป็นภัยในปัจจุบันและอนาคตถ้าจะบั่นทอนความชั่ว พระนารายณ์มีจักร มีตรีมีอาวุธเยอะแยะ พ่อแม่ก็มีแต่แม่เลียวก็หยิก แต่แม่เลียวก็หยิก เพราะฉะนั้น จะไกลจากอะไรก็แล้วแต่อย่าไกลจากคำพ่อแม่สอน พึงสังวรระวังเอาไว้ ระลึกถึงคำสอนของท่านเยอะๆอ่านหนังสือเยอะๆไม่เป็นไรท่าน หนังสือในโลกนี้ เป็นวิชาการ แต่เสียงของพ่อแม่เสียงของพรหมนั้น เป็นหลักการและเป็นความดีที่จะประคองชีวิตของเราแม้แต่เพียงคำเดียว เพียงคำเดียวเท่านั้นถ้าเชื่อนะ จำแม่นปฏิบัติมั่น นั่นคือสิ่งที่จะบรรดาตัวเรา ให้ปลอดภัยและได้รับความสุข